สวัสดีครับ มาอัปเดตสต็อกสี่ประตูออโต้ยกสูงกันต่อนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ยังมีไมล์หลักหมื่นกันอยู่นะครับ อย่างเช่นคันนี้เลยครับ ทะเบียน สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับ สี่ประตูออโต้ปี สิบแปด มีแครี่บอยนะครับ มาดูเลขไมล์ต่อครับคันนี้นะครับ เลขไมล์คันนี้ เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับ แซมก็เปิดราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่นะครับ ขายพร้อมนี่เลย มีแครี่บอยให้นะครับ น่าถัดมาคันนี้ครับนะอย่างคันนี้จะไม่มีตู้แครี่บอยละนะครับผมก็จะจะขายราคาเท่ากันนะครับผม นี่นะครับ มาดูเลขไมล์กันต่ออ่าอย่างคันนี้เลขไมล์แสนสองนะครับถ้าเลขไมล์แสนสองเนี่ยแซมเปิดราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถัดมาคันนี้ครับทะเบียน สองหนึ่งศูนย์สอง นะครับ เป็นสี่ประตูออโต้ไม่มีแครี่บอยนะครับนะนี่โอ้เลขไมล์คันนี้ ห้าหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะครับ น้อยมากนะครับ นี่เลขไมล์คันนี้ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ กุญแจให้ สอง ดอกนะครับแซมเปิดจำหน่ายราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้ถัดมาจะเป็นตัวเตี้ยนะครับ เกียร์ธรรมดามีตู้แครี่บอยนะครับ ถ้าเป็นตัวเนี่ยตัวเตี้ยเนี่ยแซมเปิดราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับเลขไมล์แสนห้าพันนะครับ แซมรับรองว่าแซมขายไม่แพงแน่นอนนะครับ ราคาเงินสดก็เป็นราคาที่แซมแจ้งมาเมื่อสักครู่นี้เลยครับ ตามเลขไมล์นะครับ ยกสูงหรือว่าตัวเตี้ยนะครับถัดมาคันนี้นะครับ เป็นสี่ประตูตัวเตี้ยคันนี้ไม่มีแครี่บอยละนะครับแซมก็เปิดจำหน่ายราคาเท่ากันครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ไมล์แสนสองนะครับต่อมาเป็นสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับ มีแครี่บอยนะครับนี่คันนี้ไมล์แสนสี่นะครับ ก็ราคา สี่สี่เก้า อีกเช่นกันนะครับ นี่ต่อไปทะเบียน หนึ่งแปดเจ็ดห้า นะครับสี่ประตูออโต้ยกสูงไม่มีแครี่บอยนะครับน่ะคันนี้ก็ไมล์น้อยครับ ไมล์แปดหมื่นนะครับแซมก็เปิดราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับนี่ต่อไปทะเบียน หนึ่งแปดแปดสี่ นะครับมาดูไมล์กันดีกว่านะครับคันนี้ก็ไมล์น้อยครับ เจ็ดหมื่นสี่พัน ครับนี่ภายในจะเป็นเบาะผ้านะครับถัดมาทะเบียน สองหนึ่งห้าห้า ครับ คันนี้ไมล์น้อยครับ คันนี้ติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ยินดีกับลูกค้าด้วยครับ ไมล์ห้าหมื่นหนึ่งนะครับ จองออนไลน์เลยนะครับ แซมดูรถให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ คันนี้จองแล้วราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีแครี่บอยให้เรียบร้อยนะครับผม นี่นี่ก็มีอีกสองคันนะครับคันนี้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ท้ายคลิปเนี่ยแซมจะมาอัปเดตตัวสต็อกของตัวเจ้า D-Max ตอนเดียวตู้ทึบให้ให้ลูกค้าลองดูกันเผื่อเป็นทางเลือกนะครับสำหรับรถราคาไม่แพงราคาสบายกระเป๋าล็อตนี้ที่เข้ามาเนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าถึงหก คันนะครับ จะเป็นล็อตของปี สองพันสิบแปด ทั้งหมดนะครับเลขไมล์จะอยู่ ราวๆ สองแสน นะครับแต่แซมรับรองเลยว่าไมล์แท้เข้าศูนย์ตามระยะแน่นอนนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับผมนะจะมีคันนี้หนึ่งคันนะครับ เป็นตู้ทึบ แคลรี่บอยตู้ทึบนะครับผมนี่หนึ่งคัน นี่ก็อีกหนึ่งคันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ นี่นี่ นี่ครับด้านบนเต็มเลยนะครับอยู่อีก สี่ถึงห้า คันนี่ครับแซมพาไปดูคร่าวๆให้นะครับ ถ้าลูกค้าอยากที่จะเข้ามาดูรถตัวจริงๆตัวเป็นๆเนี่ยโทรหาแซมได้นะครับแซมอยู่บางพลีสมุทรปราการนะครับสี่แยกคลองขุดนะครับมาไม่ถูกโทรหาแซมได้นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับอ่าเนี่ยครับอย่างคันเนี้ยปีสิบแปดไมล์สองแสนสังเกตว่า เบาะเบอะนะครับนี่ยังไม่แตกเลยนะครับเนี่ย นะครับเดี๋ยวแซมให้ดูเลขไมล์ นี่ครับไมล์สองแสนสองนะครับไมล์แท้แซมรับประกันได้เลยนะครับ นี่ครับเป็นอีกคันหนึ่งนะครับ นี่ก็อีกคันหนึ่งเนี่ยครับเพิ่งเข้ามานะครับล็อตนี้เข้ามาประมาณ ห้าถึงหก คันได้นะครับผม ทุกคันที่แซมเอ่ยเนี่ยรับประกันเครื่องแล้วก็เกียร์ให้อีกหนึ่งปีหรือว่า สองหมื่น กิโลเมตรนะครับผม นี่ราคาเงินสดก็ราคานี้เลยครับอ่าแซมลืมแจ้งราคาไปนะครับปีสิบแปดตู้ทึบตัวเนี้ยแซมเปิดจำหน่ายราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สนใจยังไงรีบเลยนะครับรถมีจำนวนจำกัดนะครับใครมาก่อนเลือกไมล์น้อยกันก่อนนะครับผม ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแซมแถมรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปีหรือว่า สองหมื่น กิโลเมตรนะครับผมนี่ให้แผ่นดูกว้างๆนะครับผม นี่นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ